กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกฐานนะที่เขามาหับส้มซ่องน้องคำนำโซกยำตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ลงคลิปบ่ได้คอยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เฮาก็สิมาอาบน้ำให้คนน้อยก่อนละกะ พอลมก็แห้งๆอยู่ตารางพอเฮาขึ้นมาถึงเฮือนเฮาก็สิได้ลงตาราง ให้น้องนัดอุ้มท่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่านางขี้ไห โซนทางนี้นะแม่ยายจื้นให้โลกงอกให้พี่น้องเอ้ยหลังจากเพิ่นก็บ่ได้โลกมาแต่โดนแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หากัด
โอ้ยอุ้มบละคนเลย
ป้าพี่น้อง มีแต่คนอุ้มลูกไปเบิ่งนู่นมีไฟเด้ ป้า นอนเรียนกันเนี่ย ป้าเถอะเห็ดอิหยังอยู่เนาะ พี่น้อง ง่อยน้อยคือว่าเป็น
สบายดีพี่น้อง
เอ อ
เอาดีๆสบายดีดีๆ
สวัสดีปะลุง
สวัสดีป้าล
เพิ่นก็จะเป็นน้อุงน้อยเพิ่นรับแล้วน้องน้อยเพิ่นรับแล้วเพิ่นน้องน้อยรับแล้วเพิ่น
ง อยากเป็นนางน้อยบ่ ป้า
รับตาแล้วเนี่ย
เออร้อยไผคือพ่อนะร้อย
รับตา
ไผคือพ่อ เฮ้อ ไผคือพ่อ
ใครคือพ่อนะ คนไหนคือพ่อ
ฮะ
นี่คือพ่อนะ นี่
แม่นบ่
โธ่ ใครคือแม่นะ
ไผคือพ่อ
อันนี้คือแม่นะ โอ้ขี้โมกขี้ล่าแต่ว่า
แม่นบ่ พ่อต้อยหล่อบ่ บ่เนย
อุ้มน้องน้อยก็อุ้มน้องน้อยก็
แม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องน้องอเนยแม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวซอยหญ้าเพิ่น
อุ้มน้องน้อยน้องน้อย
ป้าน้องน้อยเกือบเด้ น้องน้อย
เห็นน้องน้อยก็เห็นน้องน้อยอุ้มแบบนั้นก็อยากอุ้มคือกันกับน้องน้อยอย่างนี้ก็ได้
บ่าวตายอุ้มพี่น้อง
อุ้ยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลูกสิหายก็ลูกสิหาย
บ่าวตายอุ้มน้องน้อย
น้องนอนบ่น้องนอนบ่ เป็นโทรศัพท์สาว
อุ้มก็บ่เป็นปานใดดอกพี่น้อง
แม่
เรียนเอา
แม่นเขาเจ้าว่าให้บ่าวตายฮัดอุ้มแหน่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามากับบ่าวตายอุ้มแล้ว น้องน้อย
น้องน้อยจะมีลูกขึ้น
มันตีอึดอัดอึดอัด
เออ
ไปหอมน้องไว้ไว้ หอมปาตีนน้องหอมปาตีนน้อง
อืม
ปาตีนน้องงามบ่
โอ้โอ้สิหายเลย
น้องน้อยน้องน้อย
อืม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า โอ้โอ้ โอ้ ว้าย
อากาศก็
ลงมาของคืนเขา
พายุพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ เออเออ
ปลาแล้วนะ
ป้าท้องฟ้าคือสีงามแท้เนาะ
อะดึมดึมดึมอะดึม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 
โอ้
นอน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 
ไอคิวขี้ไฮ ออกมาตากลม
โปมเข้าปากนะอืม
เดี๋ยวกินนมบ่จัก
อืม
หอนแห้งพอไปจะอึดอัด
สงสัยอยู่
อืม
อากาศร้อนหอนจะเป็นโพด
แม่นอากาศร้อนแฮง อ้าวอยากให้บ่าวตายอุ้มแม่เอาผมมาให้อีกเลยนะเอ
เบิ่ง้เบิ่ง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 สิเฮ็ดน้องน้อยนี่เบิ่งเด้อเด้อ
ย
ไปนอนไปนอนน้องน้อย
กินน้ำหอมก็แห้งๆได้ผมผ้าห่มนางนะ
เอ้ยน้องน้อยนะแม่น่ะบ่ตายสู้แม่น้องน้อยนะ
มาหน่ะแม่เนย
ไปได้ไหม
มาได้ไหมนี่นี่นี่
โอ้ยอย่าโทรศัพท์ฟ้าซะ
เฮ้ย
ห้อย
นี่นี่นี่
ร้องเพลงเลยนอนร้องเพลงไงไว้น้องน้อยนะ
มาไว้มา เออไว้นี่เฮ็ดน้องน้อยนี่สิอุ้มน้องน้อยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ห้อยห้อยห้อย
นี่นี่นี่
ป้าเป็นบ่กล้าปานใด
ฮึม
ก็
ช่าง
ปวดคือน้องนี่นอนสบาย
มาหน้าปากกองป่องอยู่บ่
อืม
น้องตาโลโล
น้องตาโลโล
เออน้องตาโลโลพุ่นน่ะ
คือไผในลอย
ร้องเพลงได้ร้องเพลงยัง
คือไผลอย
ไอ้ไว้ร้องเพลงไว้
น้องเพลงมาไว้เลย
ลองทับไม่เคี้ยวเฮ้ย ร้องเพลงร้องเพลง
ถ้าเธอหูแล้ว เอาเลยไหม
ฮะ
หยิบเลยดิ
ตกแล้วค่ะ
ถ้าเธอหูแล้ว
ไปเฮ้ยอุ้มไปไหนปะ
เธอสิเลิกบ่
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ขี้มีกะนาไหนจังหน่อย
อันนี้กระเป๋าตายห้ามก็ละสนค่ะมา
<laughs> หามได้ปะเนาะ เฮ้อ หามได้ปะเด้เนาะต้มน้ำอาบให้น้องอัน เฮาต้มใส่ใบมะขามเพิ่นว่ามันเกิดพิษ เฮาเลยต้มใส่ใบมะขามลองเบิ่ง ถ่านยังอยู่ได้นี่เนาะ เธอ เบิ่งน้องน้อยนอนป้า
นางน้อยเบิ่งเบิ่งเอื้อยนอนกะเบิ่งนางน้อยเบิ่งเอื้อยนอนกะ
เออ
เอื้อยนอน
แถวเลย บ่ได้เด้อ
น้องน้อยเบิ่งเอื้อยนอน
อืม
เอื้อยนอนสบายดีปะลุงหรือยังคะ ท้องเอื้อยนะอุ้ยเสือให้น้องโอะซะให้น้องไอคิวซะเสือนี่ ให้น้องไอคิวซะเสือนี่ น้องไอคิวซะเด้อ เสื้อนี่เด้อ แล้วเอาผมออกอีกเลย โอ้ย เปลี่ยนกันนอนกับน้องไอคิวอยู่ ไอคิวตื่นก่อน เอื้อยนอนต่อ แม่น
ได้ดังไพ่ไว้บ่
เอื้อยนอนต่อ บ่าวดังแหมบมันนี่ พูด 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 เฮ้อ อีหยังเฮ้ย ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังก่อนเอา ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ ไผสิได้ตีนใส่ป้าลุง บ่งามเลยนะ สวัสดีป้าลุงพุ่นนะ
ขอโทษเด้อป้าลุง
ขอโทษป้าลุงไวๆ แม่นั่งบ่อยู่ นั่งหัวแตก หงายท้องเลยลูก
นอน นางน้อยนี่นอนแล้ว
นางคำเหลนอนเลย <laughs> เอิ้นเพิ่นคำเหลพี่น้องเอ้ย เอิ้นหลิ้น น้องไอคิว เฮ้ย มาช่วยอีกแล้วบ่
โดย
เอ้ย เจนนอนลกเหงาะพี่น้อง ช่วยอีกแล้วบ่ ลมแฮงๆ เนาะ ลมอยู่ตะหลังต้นทึนๆ เห็นอะไร ให้กล้วยบ่ เฮ้อ นอนเฮียงกันบ่
จิ้มหนึ่ง จิ้มหนึ่ง
นอนเฮียงกันบ่
พ่อขึ้นไป
น้องนัดเพิ่นอุ้มคนน้อย เพิ่นอุ้มหลาน อุ้มหลานชายพี่น้องเอ้ย ฟูได้ลิ้นแหลบๆ อยู่หลานชายกะ จะหิวนมบ่จัก นี่คือมันแก้มบ่องอยู่ในหว่างนี่ เห็นตลอดหว่างนี่นะ มันเป็นรูปเขา ไอคิวนอนอ้าปาก สิไปไสล่ะนะ สินอนบ่ แม่ลอยไปไส แม่อาเนยเด้ แม่อาเนยไปไส
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอยู่ไส ฮะ เกี่ยวข้าวอยู่ไส
ซอยหญ้า เกี่ยวข้าวซอยหญ้า
ซอยหญ้าบ่
โดย
โดย เอิง ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งดู ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งดู เอ้า เฮ็ดหยัง ขอโทษป้าลุง ขอโทษเด้อ ดื้อ ตัดมาสิตัดขาถิ่มนี่มา มา เอามีดมาสิตัดนี่ กุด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 
เนย เนย เนย
ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อป้าลุง เนยดื้อ ไอคิวดื้อ นอนอ้าปากป่องๆ เนี่ย อิหยัง อิหยังลูก อิหยังลูก สบายดีป้าลุงก่อนนะ ไว้ลาคลิปให้ป้าลุงก่อนไว้ หัวสิซัก น้องเฮาก็สมมาพาควรสิได้ลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
เนย ป้าลุงนั่งแน่เพิ่นนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย